อ่าแล้วครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะในคลิปนี้ก็มาโหลดเกม จี ที เอ แบบพื้นที่น้อยนะครับ เอิมคืออันนี้มันเหมือนคราวที่แล้วนะอันนี้คือเล่นได้จริงนะร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์จริงนะ นี่ก็มาสอนโหลดเกม จี ที เอ สามร้อย เอ็ม บี แอปตรงนี้คือ แอปเมกา แอปเมกาแล้วก็ ซี พี ยู Z ไม่เสียงแรงขออภัยด้วยครับแล้วก็เออแอปแอปนี้แอปนี้แอปนี้ไหนวะแอปนี้หน่อย แอปนี้มันแอปอะไรวะ
ได้แล้ว
ตัด นานะมา เออแล้วเข้าแอป อะไรซิเวอร์ ก็หาไฟล์ชื่อว่า MEGA ครับไม่มันเมกาเมกาดอลเลอร์หน้าเนี่ยครับ โหลดตัวเกมไปก่อนก็ได้ครับ อะไร
อ่าแค่ละ
เอ้ยแป๊บนึงนะ
อย่าฟังมัน
อ้า เออเดี๋ยว อ่าโหลดตัวเกม จี ที เอ ไปเสร็จก็ เรียบแล้วกด หัวตาขั้นแล้วตาเกมก็กดตาไป ขัดหลอก ลูกศรที่ขึ้นอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเข้าไป Android Data อย่าเข้าไปใน โอ บี บี นะถ้าเข้า โอ บี บี กดออฟไลน์มันก็จะเด้งแล้วก็กดลูกอันเนี้ยไม่นี่ กด แล้วก็รอ นะ นะครับถ้าวางเสร็จแล้วก็คือคอมดับตาเกม จี ที เอ ก็ ถ้าใครยังไม่ติดตั้งตัวเกม จี ที เอ ก็ไปติดตั้งซะ ตั้งเลย อ่านะก็แค่นี้อ่ะเดี๋ยวผม เล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมจะมาเล่นให้คลิปหน้านะแบบคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อ่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์หนึ่งให้สองไลค์นะสองไลค์เลยอ่ะบ๊ายบาย